อย่าเพิ่งแห้งโอเคเชอรี่มาตอนนี้มีคูณยี่สิบห้าอุ้ยลูกกวาดเขียวกับกล้วยโอ้ยคูณอย่างเยอะคูณอย่างเยอะคูณเท่าไหร่เนี่ย แปดสิบห้าเป็นสี่สิบแปดสิบแปดบาทคูณสี่สิบแปดฮะโอ้โห เอาแล้วครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะวันนี้อยู่กับผมเสี่ยมังกรนะครับผมอ่านี่นะครับเสี่ยมังกรนะครับนอนกินเต็มนั่นเองนะฮะวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Sweet Bonanza นะครับผมเป็นเกม Candy Pop ที่กำลังมาแรงในช่วงนี้เลยก็ว่าได้นะครับผมและจะมาเล่นในสำหรับคนที่ทุนน้อยนะฮะจะมาเล่นให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะฮะสำหรับคนที่ทุนน้อยและอยากจะซื้อ free spin ขั้นต่ำที่หกร้อยเนี่ยอยากจะรู้ว่าหกร้อยบาทอ่ะมันสามารถทำกำไรได้ถึงพันหรือเปล่านะครับผมวันนี้ฮะเสี่ยจะมาเล่นให้คุณผู้ชมได้รับชมกันครับผมว่าหกร้อยบาทเนี่ยสามารถทำกำไรได้หรือเปล่าหากคุณผู้ชมที่ต้องเป็นมือใหม่อยากจะลองซื้อ free spin หกร้อยเนี่ยสามารถดูคลิปของเสี่ยก่อนได้นะฮะเอาละครับ ไม่ต้องรอช้าฮะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับว่าหกร้อยบาทอ่ะจะทำกำไรได้หรือเปล่าครับ เอาครับไม่ต้องรอช้าฮะเดี๋ยวเสี่ยปรับนี่ก่อนค่า feature อ่าขั้นต่ำหกร้อยบาทกดเลยครับไม่ต้องรอช้าแล้วครับคุณผู้ชมครับอ่าครับเปิดที่อมยิ้มมา โอเค free spin สิบครั้งครับผมมาดูกันครับว่าจะทำกำไรได้ไหมแตงโมก่อนเลยมาถึงมีคูณเยอะซะด้วยแต่มันแตกแค่สามบาทนะคูณยี่สิบสองบาท คูณยี่สิบสองไม่ใช่คูณยี่สิบสองบาทคูณยี่สิบสองเป็นหกสิบหกบาทเมื่อกี้นะฮะโอเคต่อต่อต้องมามาเรื่อยๆมาเรียงๆคุณผู้ชมเชอรี่ออกแล้วฮะ องุ่นออกอีกครับมีคูณสิบแล้วครับตอนนี้แตงโมออกต่อฮะ ลูกกวาด ชมพูม่วงอ่ะลูกกวาดน้ำเงินโอ้ลิ้นพันหมดแล้วนะครับคูณเยอะคูณสิบสี่แล้วตอนคูณยี่สิบสี่แล้วตอนนี้ สี่สิบสี่คูณยี่สิบสี่ครับผมโอ้โหพูดมั่วหมดเลย หนึ่งพันห้าสิบแปด บาทครับผมกำไรหกร้อยบาทมาถึงกำไรแล้ว หนึ่งพัน นะฮะคือเมื่อกี้พูดมั่วหมดเลยครับไม่ทัน <laughs> โอเคองุ่นต่อฮะตอนนี้มีคูณสิบเจ็ดนะคุณผู้ชม คูณสิบเจ็ด ห้าบาทคูณสิบเจ็ดฮะเก้าสิบเอ็ดบาทครับตอนนี้เราเป็นกำไรแล้วนะครับผมเราซื้อ free spin แค่หกร้อยนะเราได้มา หนึ่งพันสองร้อย แล้วนะครับโอเคต่อ กดต่อ กดต่อ เดี๋ยวเพิ่งแห้งโอเคเชอรี่มาตอนนี้มีคูณยี่สิบห้าอุ้ยลูกกวาดเขียวกับกล้วยอุ้ยคูณอย่างเยอะคูณอย่างเยอะคูณเท่าไหร่เนี่ย แปดสิบห้าเป็นสี่สิบแปดสิบแปดบาทคูณสี่สิบแปดฮะโอ้โหเมื่อกี้ถ้ามันไม่ได้บวกสิบแปดนะมันบวกสัก อืมบวกสักสี่สิบสี่หรือสักร้อยนะ รวยยับเลยสักกี้ตะกี้กล้วยออกครับผมมามายังไงสิคูณอีกสิบสี่ครับผมก็เป็นยี่สิบเอ็ดบาทนะคุณผู้ชม สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม บาทครับผม อ่ะกำไรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ สอง พันหนึ่งร้อยสามสิบสาม บาทเลยนะครับสำหรับการซื้อ free spin ที่ หกร้อย นะครับผมเอาสำหรับมือใหม่นะวันนี้เสี่ยก็ทำให้ดูแล้วนะครับหากใครที่อยากจะเล่น Sweet Bonanza อยากจะซื้อ free spin เนี่ยแต่มีงบน้อยเพียงแค่ หกร้อย บาท แล้วอยากจะซื้อ free spin ก็อยากจะรู้ว่าได้กำไรไหมซื้อ หกร้อย มันจะดีไหมวันนี้ครับเสี่ยมาทำให้ดูแล้วนะคุณผู้ชมครับว่า หกร้อย บาทก็มีโอกาสแตกถึง สองพัน ได้นะครับแบบที่เสี่ยทำนะครับนี่ฮะโอ้โหเปิดหน้าจอไว้ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม บาทยิ้มเลยนะครับผม หกร้อย บาทก็แตกเป็นพันได้นะคุณผู้ชมเสี่ยต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับผมและอยากใครที่อยากจะเล่นเกม Sweet Bonanza นะครับผมสามารถสมัครได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับและบอกก่อนนะครับว่ามีทุนน้อยเล่นน้อยตามงบประมาณของเรานะครับผมอย่าไปฝืนเล่นจนหมดตัวนะฮะถ้าไปเล่นเยอะเนี่ยถ้าเกิดเกิดผิดอะไรผิดพลาดขึ้นมาเนี่ยเราจะเสียใจทีหลังนะครับผมเชื่อเสี่ยนะครับผมเล่นแบบพอประมาณนะครับผมเล่นแบบกำลังดีนะฮะคุณผู้ชมนะครับโอเคครับผมสำหรับวันนี้เสี่ยก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับผมหากใครที่อยากจะเล่นเกม Sweet Bonanza นะครับสมัครเล่นได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้ YouTube เสี่ยเลยนะครับผมหรือใครที่อยากจะปรึกษาวิธีการเล่นกับเสี่ยเนี่ยหรือว่าอยากจะสอบถามอะไรพูดคุยอะไรกับเสี่ยก็สามารถ add ไลน์แอดของเสี่ยด้านล่างเนี่ย add มาสอบถามพูดคุยกับเสี่ยได้ตลอดเวลานะครับผมเสี่ยจะพูดพร้อมให้คำปรึกษาทุกประโยคทุกคำถามครับผมสำหรับวันนี้เสี่ยขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ